เฮ้ยเดี๋ยวแล้วไซเรนเฮดกระสือวิ่งตามเจ้าเปาครับเพื่อนๆเฮ้ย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 โอ้ตอนนี้เจ้าเปาวิ่งหนีใหญ่แล้วเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันก็ลอยไปลอยมา ว่า เจ้าเปา จะถูกจับตัวไปในป่าดงดิบแห่งนี้ สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เราอยู่กันที่มัมเบอรี่เมลโล่นะครับ จังหวัดกาญจนบุรี มาถึงที่เจ้าเปาคือเลาะป่ามาเลยครับ นี่เหมือนเราอยู่ในป่าดงดิบหรือเปล่าเนี่ย ไปครับเดี๋ยวเราเดินไปตามสะพาน เดี๋ยวเจ้าเปาจะพาไปไหนเดี๋ยวเพื่อนๆตามกันไปนะครับ เราเลาะไปเรื่อยๆนะครับ ดูดิสถานที่เขากว้างมากเลยนะเพื่อนๆ บรรยากาศดีเย็นสบาย แต่ตอนนี้คือฝนตกนะ ทางเดินก็จะลื่นๆนิดหนึ่งครับ อันนี้เราเดินเลาะไป นะครับเดี๋ยวไม่รู้ว่าเราจะได้นั่งกลางสนามหรือเปล่านะครับ เพราะว่าวันนี้เนี่ยฝนตกครับ ใช่ นี่ตอนนี้เหมือนฝนจะตกอยู่นะครับเพื่อนๆ ให้ดูบรรยากาศไปเรื่อยๆเลยครับ ฝนน่าจะเพิ่งตกไปนะครับ ตอนนี้ก็บรรยากาศดีขึ้น นี่เดี๋ยวตรงนี้จะมีซุ้มขายพวกเฟรนช์ฟรายอยู่นะ เดี๋ยวพาเจ้าเปาไปครับ
Okay.
นี่ตรงนี้มีสถานที่เล่นด้วยครับ นี่เมื่อกี้เจ้าเปาสไลด์ลงไปเป็นไง เปียกก้นไหม <laughs> อ่ะโอเค เตรียมตัวขึ้นมาครับ นี่ เดี๋ยวพ่อโยนเชือกลงไปให้นะครับ นี่อยู่ที่ต่ำมากเลยนะ เฮ้ยอึ๊บ ขึ้นมา เอามาเลยครับปังปีนขึ้นมาครับ โอ้โห ตอนนี้ โอ้โห ไวมาก ไวมาก ไวมาก
ต้องใช้เชือกกัน
เอาเหรอโถเอ้ย เราก็นึกว่าต้องใช้เชือก
เพราะเรา
โอเคครับไป เดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆไปดูที่ริมน้ำนะ เลาะไป
Okay.
เดิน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  โห ทางเดินกว้างมาก คือเป็นสนามกว้างมากเลยนะตรงเนี้ย ครับ เออใช่ คือทางเดินมันจะวนรอบมาอย่างนี้นะ สามารถเดินมาแล้วก็เดินกลับได้ครับ ตอนนี้เราเลาะมาพาเพื่อนๆ
Okay.
ฝั่งนี้ก็จะเป็นบ่อน้ำนะ บ่อน้ำกว้างมาก โอเค เจ้าเปาไปแล้ว โอ้โห วิ่งกระจุยครับวิ่งกระจุย โอ้โห นี่อันนี้ให้ดูบรรยากาศนะครับ ก็คือน้องๆเนี่ยสามารถแบบมาวิ่งเล่นได้สบายครับ สถานที่กว้างมาก เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวแล้วไซเรนเฮดกระสือวิ่งตามเจ้าเปาครับเพื่อนๆ เฮ้ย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 โอ้ตอนนี้เจ้าเปาวิ่งหนีใหญ่แล้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันก็ลอยไปลอยมา คนอื่นไม่เห็นเลยครับเพื่อนๆ เจ้าเปาเห็นอยู่คนเดียว เฮ้ยเฮ้ยเจ้าเปามันตามมาแล้ว เฮ้ยเฮ้ยมาแล้ววิ่งมาแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเจ้าเปา เฮ้ย เกือบไม่ทันแน่ โอ้โห ดีนะ ตอนนี้เจ้าเปาฝึกวิ่งมาครับ ไวโคตรๆอ่ะไปครับ
Yes.
เดี๋ยวเราไปดูต่อว่ามีอะไรอีกนะ นี่อันนี้ก็จะมีโต๊ะนั่ง จริงๆเขาจะตั้งโต๊ะให้นั่งได้ทั่วเลยนะครับ แต่ว่าพอดีว่าฝนตกนะครับ ก็เลยไม่มีคนนั่ง นี่ก็เริ่มมีคนนั่งแล้ว เขามีโซนที่เป็นในร่มแล้วก็ห้องแอร์ตรงนู้นด้วยนะครับ
Okay.
ตาแรปเตอร์
นี่เจ้าเปาบอกว่ามันเหมือนตาไดโนเสาร์นะ เนี่ยที่พ่อชี้ตรงนั้นนะนั่นแหละครับ คือตาไดโนเสาร์ของเจ้าเปา หรือว่าตัวเนี้ยภูเขาอันเนี้ย มันเป็นที่ที่ไดโนเสาร์ตายแล้วมันก็กลายเป็นหินนะ นี่ครับที่นี่เขามี prop ไว้ให้เอาไปถ่ายรูปด้วยนะเป็นดอกไม้ครับส่วนเจ้าเปาครับจะขึ้นไปบนชั้น2นะครับเดี๋ยวเราไปดูกันว่า เดี๋ยวเราจะขึ้นไปดูบนชั้น2ว่ามีอะไรบ้างนะครับ ไปตามเจ้าเปาไปนะครับ นี่โหอ๋อมีที่นั่งไม่ใช่มีแค่2ชั้นนะ มีถึง3ชั้นเลยนะ ถัดไปเดี๋ยวเราจะไปตะลุยป่าดงดิบกันนะครับ อันนี้ก็คือป่าดงดิบนะเห็นไหม ดูดิเลาะไปเรื่อยๆนะครับ โหตอนนี้เจ้าเปาครับมุดเข้าไปแล้วครับใต้ป่าดงดิบครับ เลาะเข้าไปเรื่อยๆ โหตอนนี้ป่าลึกลับมากนะเพื่อนๆเห็นเจ้าเปาไหม เจ้าเปาอยู่ไหนแล้ววะไปไปไป เดี๋ยวเราต้องไปตามหาเจ้าเปาก่อนนะเพื่อนๆ เหมือนจะหายไปในป่าดงดิบครับ เฮ้ยเห็นแวบๆไหมเห็นแวบๆไหม ไหนไหนไหน ทางไหนอะเฮ้ย ทางนี้ก็ไม่มีอะ เจ้าเปาไปไหนแล้วเพื่อนๆหรือว่า มีไซเรนเฮดกระสือ ไซเรนเฮดกระสือจับเจ้าเปาไอ้โถไอ้โถตกใจหมดเลย กี้เจ้าเปาลัดออกมาจากทางนี้ครับเพื่อนๆก็คือลัดป่ามาเลย <laughs> อ๋ออันนี้ป่าเป็นเหมือนต้นสนนะครับเอาไป เดี๋ยวเราจะต้องลัดเลาะป่าไปเรื่อยๆก่อนครับโอ้โหทางก็ลึกลับเหลือเกินจริงๆทางดีๆมีก็ไม่เดินนะเดินมาในทางในป่าเนี่ย โอเคไปเลาะไปเรื่อยๆครับ ไหนไหนเจ้าเปาหายไปไหนอีกแล้ว ไหนอยู่ทางไหน อ๋ออยู่นี่เองเอาเข้าป่าไปอีกแล้วครับ นี่เจ้าเปาบอกว่ามีบ่อน้ำ กลางหุบเขาครับนี่เราลัดเลาะเข้ามา นี่ไงบ่อน้ำเขาเลี้ยงปลาหรือเปล่า ไปแล้วครับเข้าป่าไปแล้วคุณพ่อก็ต้องตามไปครับ แต่ไปอยู่ตรงไหนนี่สิ ไหนแล้ววะเจ้าเปาอะ เฮ้ยหายไปอีกแล้วเพื่อนๆเจ้าเปาหายไปอีกแล้วครับ ถ้าเพื่อนๆเห็นคอมเมนต์บอกเลยนะ ว่าเจ้าเปาอยู่ตรงไหน ไปครับตามหากันต่อครับ นี่มันป่าลึกลับชัดๆหายไปแล้วครับเพื่อนๆ เฮ้ยเจ้าเปาอะ หายไปไหนเราไม่รู้ครับ จะหาเจ้าเปาเจอหรือเปล่านะ ไหนอะเจ้าเปาหายไปไหนครับเพื่อนๆเราหาไม่เจอจริงๆครับ อยู่ไหนก็ไม่รู้แล้วอะ หรือว่า เจ้าเปา จะถูกจับตัวไปในป่าดงดิบแห่งนี้ เฮ้ย เอาละครับตอนนี้เดี๋ยวเราต้องออกตามหาแล้วครับ อยู่ไหนนะ เฮ้ยโอ้ยหาเจ้าเปาต้องนานน่ะ หาไม่เจอ เจ้าเปาไปแอบตรงไหนก็ไม่รู้ครับ โผล่มาปุ๊บ ตกกระจายหมดเลย โอเคครับวันนี้เราก็มาอยู่ที่มัมเบอรี่เป็นไงสนุกไหมเจ้าเปา โอเคฝากบอกเพื่อนๆว่า
กดไลค์กดแชร์ต้อง paostory ด้วยนะบ๊ายบาย
โอเคครับยังไงก็อย่าลืมฝากกดติดตามช่อง pao story ด้วยนะไปละ